ครับปีปีฉลูนะครับอืม
ปีฉลู อ่ะปีฉลูนี้ลักษณะเขาเป็นยังไงครับ
คือปีฉลูเนี่ยก็ทางไทยก็คือเป็นวัวเนาะนะครับวัวเนี่ยเนาะรู้อยู่อึดทนนานอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นก็คือเรื่องความอดทนเนี่ยเขามีอยู่แล้วนะครับอ่าแต่นอกเหนือที่จากอ่าเป็นสากลที่เขารู้กันเนี่ยก็คือทางฉลูทางฉลูหรือว่าวัวเนี่ยเขาจะมีเรื่องความนิ่งสงบนะครับเป็นด้านดีคือความนิ่งสงบคือคิดนิ่งทำนะครับสงบจะจะไม่ค่อยเหมือนหนูละที่ไวอะไรเงี้ยคือสั่งอะไรปุ๊บคิดก่อนทำอะไรเงี้ยเออซึ่งบางทีข้อดีคือเขาคือ
ครับ อ๋อนิ่งจริง อืม
อ่าสมมุติว่าเจ้านายเป็นชวดนะใช่ไหมสั่งปุ๊บเขาจะคิดแล้วเอ๊ะมันได้ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะแบบมีการบอกเจ้านายก่อนที่จะทำอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่ามันก็มีอีกด้านหนึ่งที่ที่สมัยนี้เนาะบางทีอาจจะไม่ทันกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะคือ
ครับ อ่าอ่าเป็นไปได้ช้าเกินอย่างนี้นะฮะ
อาจจะไปแพ้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งถ้าเจอลูกค้าที่เป็นชวดด้วยเนี่ยบางทีอาจจะชวดเลย
ครับ
<laughs> นะครับอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าเจอลูกค้าที่แบบเออมีการสะสมข้อมูลหรืออะไรต่างๆปุ๊บเนี่ยเขาก็อาจจะแบบมีอันนี้คือความคลิกของจริตละอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือในเรื่องของข้อดีก็คือความนิ่งความสงบแต่ว่าอีกด้านหนึ่งของเขาคือมันนิ่งเกินไปนะครับอ่าเขาไม่ได้ปรับตัวยากหรอกแต่คือปรับตัวช้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะปรับตัวช้า
ปรับตัวช้าก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาถ้าเรามอบหมายงานให้เขาปุ๊บเนี่ยเราก็ปล่อยให้เขาทำไปซึ่งเขารับผิดชอบได้แหละแต่กระบวนการหรือการออก
อืม
action เขาเนี่ยอาจจะค่อนข้างช้าแต่ถ้าในยุคนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะมองว่าเป็นปัญหาได้เพราะว่าเขาชอบมีคำพูดที่บอกว่าปลาเร็วกินปลาช้านี่อ่ะฉลูเนี่ยก็จะโดนจะโดนเรื่องนี้เลย
อืม ใช่ใช่ใช่ มันไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็กละอะไรเงี้ยเออปลาเร็วเนาะ
อ่า กินปลาช้า
กินปลาช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าจริงๆตรงเนี้ยเนี่ยมันมีการเสริมเราสามารถเสริมในเรื่องของตัวจริงธาตุน้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องของเงินแล้วก็เป็นเรื่องของตัวความเร็วด้วยอะไรเงี้ยนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มในเรื่องของตัวธาตุน้ำให้มาเพิ่มความกระฉับกระเฉงนะครับในในตัวของคนปีฉลูได้อันนี้แนะนำยังไงดีครับ
ครับ อย่างนี้ อันนี้ก็ต้องเป็นภาพน้ำตกแล้วแหละใช่ไหมก็ต้องเป็นน้ำตกแสดงว่าน้ำตกนี่ต้องเป็นน้ำตกใหญ่ๆเลยไหมฮะน้ำตกสูงๆเลยไหมเพราะว่าเพราะน้ำนี่คือยิ่งไหลเร็วไหลแรงและยิ่งสูงยิ่งไหลเร็วไหลแรงพอมันรวมกับฉลูที่เขาค่อนข้างที่จะนิ่งเนี่ยผมว่าก็น่าจะช่วยปรับสมดุลให้เขาได้ดีเลยถ้าอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของการติดล่ะฮะผมเข้าใจว่ามันจะมีวิธีการติดภาพน้ำตกอยู่ถูกไหมฮะ
อืมน้ำตกฮะใช่ น้ำตกใหญ่ๆใช่ ครับ
น้ำตกนี่เขามีวิธีการติดภาพยังไงนะครับ
ก็คือถ้าเป็นในเรื่องนั้นนะเราต้องหนึ่งเช็คแล้วนะครับเช็คในห้องเขาว่ามีจำนวนธาตุน้ำเยอะประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ครับ
ในการมองเห็นของเขาอะฮะนะครับอย่าไปไว้อย่าไปไว้ด้านหลัง
อ๋อโอเค
นะครับอย่าไปไว้ด้านหลังด้านหลังมันควรจะเป็นอะไรที่เป็นแบบเหมือนแผ่นดินภูเขาอะไรอย่างนี้มากกว่าอะไรเงี้ย
ภูเขานี่อยู่ข้างหลังได้แต่น้ำตกนี่อย่าอยู่ข้างหลัง
ไม่ไม่แนะนำเลยเพราะมันมีการเคลื่อนไหว
ก็ต้องให้ให้อยู่ในสายตาด้านหน้าเลย
ใช่เขาถึงบอกว่าคนเป็นหัวหน้าเนี่ยถ้าเหมือนตั้งโต๊ะอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยนะครับหัวหน้าโต๊ะโต๊ะหัวหน้าต้องอยู่หลังสุดถูกไหมถ้าไปอยู่ข้างหน้าปุ๊บแล้วมีลูกน้องหรือคนเดินเผ่านผ่านข้างหลังปุ๊บนี่มันจะไม่ค่อยโอเค
อ่าเข้าใจ
ไม่ควรมีการเคลื่อนไหวนะครับเพราะมันจะถือเรื่องของเป็นการไม่หนักแน่นอะไรอย่างเงี้ยฮะครับ
อืมอันนี้ก็เป็นในส่วนของปีฉลูโอเคก็น่าจะครบถ้วน
อืม ครับ